สวัสดีครับ มาพบกับ Subaru XV นะฮะ สองจุดศูนย์ i-P เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินครับ ปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาเครดิตดีก็จัดได้เต็มแล้วนะฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันแปดร้อย ครับ เจ็ด ปี หรือ เจ็ดพันหกร้อย ครับ หก ปี รถสวยไม่ได้บางเดิมนะครับ ไม่มีชนครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะฮะ ตัวรถเป็นสีดำฮะสีสันก็สวยงามรอบคันแล้ว มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ แม็กยางก็แม็กสวยฮะ ยางดอกล้นๆเลยฮะ ใช้งานได้อีก ยาวๆมีแหลกหลังคานะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว สีสันก็สวยงามๆรอบคันฮะ มีไฟตัดหมอกนะครับ ภายในก็สวยๆครับพวงมาลัยมัลติ แบ็ก เอ บี เอส วิทยุเครื่องเล่นจอพร้อมกล้องมองถอยหลังนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำครับ เบาะก็สภาพสวยเลยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ ท้ายก็กว้างขวางอะ ขนข้าวขนของสะดวกสบาย ปุ่ม Push Start นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรครับ สนใจดูรถได้ที่เขตตลิ่งชันนะครับ เส้นกาญจนาภิเษกกรุงเทพครับ